สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ 9 พบกับครูอิ๋วอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยให้เด็กๆหยิบหนังสือเรียนรู้การอ่านและการเขียนขึ้นมาเลยนะคะ และในสัปดาห์นี้นะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้า 18 และ 19 นะคะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนสระอัวและสระเอีย อันดับแรกเรามาสระอัวก่อนเลยนะคะ ในหน้าที่ 18 ให้นักเรียนฝึกคัดคำสระอัว และระบายสีให้สวยงาม นักเรียนหัดอ่านพร้อมกับครูอิ๋วนะคะ ห้องครัว ดอกบัว วัว ตีตั๋ว ให้นักเรียนฝึกอ่านที่บ้านนะคะ จะได้ไม่ลืมนะคะ และนักเรียนมาดูแบบฝึกหัดหน้าที่ 19 หน้าต่อไปเลยนะคะ สระเอีย ให้นักเรียนระบายสีเหมือนเดิม นักเรียนเห็นไหมคะ ในรูปเป็นเด็กผู้หญิง ถักผมเปีย เปีย สระเอียค่ะ ปอเอีย เปีย เดี๋ยวฝึกอ่านคำตามครูอิ๋วนะคะ กอ เอีย เกีย งอ เอีย เงีย จอ เอีย เจีย ชอ เอีย เชีย ดอ เอีย เดีย ปอ เอีย เปีย ฟอ เอีย เฟีย มอ เอีย เมีย ยอ เอีย เยีย สอ เอีย เสีย ให้นักเรียนฝึกอ่านที่บ้านนะคะ แล้วอย่าลืมอัดคลิปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆ ครูอิ๋วก็มีศัพท์มาฝากเพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมหัดอ่านหัดเขียนที่บ้านนะคะ บ๊ายบายค่ะ